안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง Minnie idle กับงานที่ประเทศไทยกัน เพราะว่าในตอนนี้ Minnie อยู่ที่เมืองไทย บินตรงมาเลยเพื่อที่จะมาร่วมงานของ BamBam นั่นเองนะครับเป็นงานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ BamBam Hometown ที่ประเทศไทยนั่นเอง เพื่อนซี้เนี่ยปล่อยอัลบั้มใหม่ทั้งที Minnie จะไม่มาได้ยังไงนะครับด้วยความรักเพื่อนมากๆเนี่ย Minnie มาถึงไทยปุ๊บเขาร่วมงานเลย มาในลุคที่สวยแล้วก็ปังมากๆทำเอาคนในงานเนี่ยฮือฮากันสุดๆ แล้วก็มีรูปคู่ระหว่าง Minnie กับเหล่าดาราเซเลบศิลปินในประเทศไทยที่ไปร่วมงาน BamBam เนี่ยเยอะมากๆเลยเรียกได้ว่าฮอตไม่แพ้เจ้าของงานกันเลยทีเดียวนะครับสองเพื่อนซี้เขาก็มีหยอกล้อกัน BamBam ก็แกล้ง Minnie บนเวทีด้วย ส่วน Minnie นั้นเนี่ยก็ทำหน้าที่โปรโมทอัลบั้มให้เพื่อนอย่างสุดใจสุดความสามารถ แถมยังมีเราพี่ๆดาราเซเลบศิลปินไทยเนี่ยให้ความสนใจ Minnie มาทักทายพูดคุยเมาส์กับ Minnie กันฉ่ำเลยนะครับ แล้วก็มีรูปเนี่ยออกมาเยอะมากๆ พี่กอล์ฟ Fucking Hero ที่เคยร่วมงานกับ Minnie ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในงานของ BamBam มีพี่ไทม์ไทยนะครับ แล้วก็พี่ไมค์ด้วยใน School Lunch ที่ทั้งสองเนี่ยเขาได้ร่วมงานกับ Minnie ก็กลับมาเจอกัน ก็มาถ่ายรูปสวยๆฉ่ำๆด้วยกันด้วย พี่แพรก็มานะครับน่ารักมากๆเลย และก็ยังมีเหล่าดาราคนอื่นๆ คนดังคนอื่นอีกมากมาย เชอปรางก็มาถ่ายรูปกับพี่ Minnie พี่อิงขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่ร่วมงานกับไทม์ไทยด้วย พี่เจฟก็มาเมาส์กันด้วยว่า เอ้ย ดูวิมานหนามไปนะ Minnie ดูไปถึง 2 รอบเลย สนุกมากๆ ชอบสุดๆ เป็นคนชอบดูหนังซ้ำก็จัดวิมานหนามเนี่ยไป 2 รอบติดกันเลยนะครับ พี่เจฟเนี่ยดีใจมากที่ Minnie ชื่นชอบหนังที่พี่เจฟเล่น เพราะว่าเรื่องนี้สนุกมากจริงๆ เขาชิงรางวัลกันเยอะด้วยนะครับ เจนเย่ก็มาด้วย Minnie เองก็บอกว่าดูเหมือนกันนะกับซีรีส์ที่เจนเย่เนี่ยเล่นนะครับ แล้วก็บอกว่าแซ่เย่เหมือนกันกับชูว่า member ในวง อันนี้เจนเย่ก็ออกมาเล่าผ่านทาง X หรือว่า Twitter ให้แฟนๆเนี่ยได้รับถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ได้เจอกับพี่ Minnie มีแบบคนดังอีกมากมายเลยที่ร่วมงานแล้วก็มีโมเมนต์คู่กันกับ Minnie นิชาหรือว่า Minnie idle นั่นเองนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือโมเมนต์คู่กับ BamBam เจ้าของงานและก็เป็นเพื่อนซี้ที่ล้อกันบนเวทีมาด้านล่างปุ๊บเนี่ยก็มาถ่ายรูปเล่นกันนะครับ เป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจแฟนๆ มากๆ โดยเฉพาะแทงกุกไลน์หรือว่าแฟนของ 97 ลายนะครับ เพราะว่า Minnie กับ BamBam เนี่ยเขาก็อยู่ในแก๊ง 97 ลายเหมือนกัน น่าเสียดายมากๆเลยที่แบบเอ้ยไม่มีลิซ่ามาในงานครั้งนี้ด้วย เพราะว่าอาจจะติดงานหรืออะไรก็ตาม แต่เชื่อว่าหลังไมค์เนี่ยเขาคุยกันฉ่ำอยู่แล้วแน่นอน และลิซ่าเนี่ยก็น่าจะได้แสดงความยินดีกับ BamBam ไปแล้วตอนที่ได้เจอกันที่ต่างประเทศนั่นเองนะครับ ยังไงก็ตาม Minnie มาเป็นตัวแทนเพื่อนๆแก๊ง 97 ลาย มาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะมาร่วมยินดีกับ BamBam แล้วก็ได้กลับบ้านด้วยนะครับน่ารักมากๆกับความสัมพันธ์นี้ของเดอะแก๊งแทงกุกไลน์ยังไงก็รอติดตามโมเมนต์อื่นๆ ต่อจากนี้กันนะครับว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่ากับแทงกุกไลน์แก๊งนี้ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกแน่นอนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและเจอกันใหม่นะครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ